หันหน้ามาดิ แหม
หันหน้าอะไร
หายใจออกปะน่ะ
ให้เริ่มก่อนปะ
ร้ายจริง
ให้เนยเริ่มก่อนไหมล่ะ เอาไหม
จะทำไง
ให้เนยเริ่มก่อน
ไม่ทำไมหรอก
ก็ดีค่ะมา สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะอยู่กับแนนนะคะจากช่อง MAM MOS Channel นะคะทุกคนก็คือวันนี้นะคะแนนก็จะมาทำคลิปแกล้งมอสนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเราก็พักการทำคลิปแกล้งไปก็พักหนึ่งแล้วนะคะก็วันนี้แนนจะมาทำคลิปแกล้งมอสโดยการที่แนนเนี่ยจะแกล้งยั่วมอสค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้นะคะแนนก็เป็นประจำเดือนนะคะเป็นรอบเดือนก็จะมาแกล้งยั่วมอสให้มอสแบบว่าโดยปกติแล้วอยู่บ้านน่ะบางทีแนนก็จะแบบว่าแต่งตัวแบบเรียบร้อยบ้างแล้วก็แบบเซ็กซี่บ้างแต่ก็ไม่แบบขนาดนี้ก็คือชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่แบบว่าเอาตรงคือมอสชอบมากมอสชอบให้แนนใส่แบบกางเกงแบบเนี้ยแล้วก็แบบใส่เสื้อกล้ามอะไรเงี้ยคือแบบแต่ก็อยู่บ้านเฉยๆนะไม่ได้แบบว่าใส่ออกไปไหนก็แนนก็จะมาแบบว่าใส่ชุดในชุดที่แบบว่าเอ้ยมอสชอบแล้วก็แบบมอสเห็นทีไรก็คือจะแบบว่าชมทุกทีว่าแบบเอ้ยใส่กางเกงตัวนี้แบบชอบให้ใส่กางเกงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเดินตลาดเจอกางเกงแบบนี้ก็แบบชอบบอกให้ซื้อประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวแนนจะแกล้งๆแบบชวนมอสแบบว่าเอ้ยอะไรกันเถอะอะไรเงี้ยมอสจะกล้าหรือเปล่าโอเคไหมคะทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเพราะตอนนี้มอสเพิ่งกลับมาจากเตะบอลนะคะทุกคนแล้วแนนก็อยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะคะนี่คือกางเกงที่มอสชอบให้แนนใส่นะทุกคน จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมกันเลยนะคะ เต็มแล้วใช่ปะ ไม่ถามว่าเต็มแล้วหรอ
เต็มเลยอ่ะ
ไม่ใช่คลิปอะโหลดเต็มยัง
เต็มแล้วแล้วอะไรชุดอะไรเนี่ย
ได้ส่งให้ออสชุดอะไร
โอ้โห
ชุดนอน
เอาเรื่องว่ะวันนี้
อาบน้ำเพิ่งเสร็จ
วันนี้เอาเรื่อง
เอาเรื่องอะไร
เอาเรื่องจัดโอ้โห
<laughs> อย่าคนมันสวยอะ คนมันสวย
พอเป็นประจำเดือนก็แต่งตัวอย่างเงี้ยเนาะพอนานๆก็แต่งแบบแขนยาวขายาว
ไม่เป็นไรก็แล้วแต่วันปะ
อือฮึ
ไม่เป็นไร
อะไรเนี่ยแล้วไม่มายืน <laughs> ยืนอะไร
ก็จะดูว่ามันจะดูอะไร
เปิดบอลทูไอดีอะ
รอส่งคลิปเนี่ย
หาไม่เจอไอตอนแบบว่าดีๆก็ไม่แต่งแบบนี้ให้มอสหรอก
มันเป็นอะไรเป็นอะไรจะไม่แต่งอยู่บ้านนู้นก็มีกางเกงสีเทาไง
ก็นานๆแต่ง
ใครจะไปแต่งล่ะบางทีมันหนาวก็ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
ไหนดูดิหันหน้าโอ้โหหันหลังหันหน้ามาดิ แหม
หันหน้าอะไร
หายใจออกปะน่ะ
อะไรใส่แผ่นเล็ก
อ๋อ
มันจะหายแล้วไงแต่ก็ยังไม่หาย
ใกล้หายอะไรเงี้ย
แต่ก็ได้นะ
อะไรเดี๋ยวมันนอนเลยนอนจ้องหน้า คือต้องการยังไง
แหมทีแล้วเมื่อคืนมอสต้องการยังไง
อะไร
ก็ไม่ได้ไงเมื่อคืนมันเป็นเยอะไง
เอ้าก็เป็นไง
แต่ตอนนี้ได้แล้ว
คุยเรื่อย
จริง ก็ตอนนี้ได้แล้วไงเป็นนิดนึง
อือฮึ
ลองปะล่ะในห้องเนี้ย ปิดไฟเอาไหม ปิดไฟสีขาวแล้วก็เปิดแค่ไฟสีเหลืองโอเคปะ
นี่หมู
โอเคไหมล่ะ
เป็นยังไง
เอาแบบสลัวสลัวหรือปิดไฟหมดก็ได้แล้วก็ปิดผ้าม่าน
ไม่ใช่มันจะเลือด <laughs> เลือดอะไรมันจะไอ้นี่หรือเปล่า
ก็บอกว่าเป็นนิดเดียว
อะไรเมื่อวานบอกเยอะ
เมื่อวานกับวันนี้ไม่เหมือนกันได้ปะล่ะเนี่ยไม่ยังไม่ผ้านี้ลองเหมือนตอนที่ตอนนู้นอะ
อือฮึ ตอนไหน <laughs> คุยทั่ว
ผ้ารอง เอาไหม
เป็นเยอะหรือเปล่าเอา
ไม่เยอะนิดนึงก็ใส่แผ่นเล็กแล้วเนี่ย
ถึงว่าแต่งตัวอย่างนี้แหมแสดงว่า
ไม่เกี่ยวแต่งตัวไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวอยู่บ้านเฉยๆวันนี้ไม่ได้ไปไหนก็เลยแต่งตัวแบบนี้
จะมาไอ้นี่ แก
ลองไหมล่ะ
ให้ลองยังไง
ก็ไม่ล่ะก็เนี่ยโซฟาไงไม่ต้องเหมือนในห้องหรอก
อารมณ์ไหน
ปิดไฟก่อนโอเคไหม
อารมณ์ไหน
ปิดไฟก่อน เนี่ย โอเคไหม โอเคไหม
เออมันแต่ว่ามันเพื่อนเยอะไหมล่ะ
ก็บอกว่าไม่เยอะไหมล่ะลองไหม
ไม่ล่ะไม่ล่ะแปลกๆอะเนี่ยไม่ล่ะไม่ล่ะเนี่ยมันเล้าหรือแปลกๆเนี่ย
ทำไมอะเป็นไร
แน่น่เป็นไร
ก็ลองเนี่ยอันนี้มันเอาออกได้โซฟาเนี่ย
ทำไง
แบบนี้ใช่ไหมล่ะ ปึ๊บ
โอ้จัดแจงเนาะ
นี่แล้วก็ขึ้นแบบนี้เลย
โอ้
เนี่ยเห็นปะ เข้าเตียงเราเลย โอเคไหมเนี่ยอันนี้ก็เนี่ย
ห้าวอะไรเนี่ยวันเนี้ย
อันนี้ก็เนี่ยนอน อัน
ห้าวอะไร
นี้ก็ปู
ปูยังไง
กันเปื้อนเนี่ยเดี๋ยวเปื้อนโซฟาซักไม่ออก
มีแผนมีอันนู้นอันนี้เนาะ
อ่ะโอเคไหมล่ะแต่ไม่ก็ไม่นะงั้นนะ น้ำบอกว่าไม่ทำ
ทำอะไร จะทำจริงปะล่ะ
ปิดประตูเลยนะ
จะทำจริงปะล่ะ
ปิดประตูนะล็อกไว้ปิดผ้าม่านด้วยโอเคปะ
ประมาณซะด้วย
เอาเปิดไฟก็ได้
ฮะ
เปิดไฟก็ได้
สรุปจะปิดหรือจะเปิด
เปิดก็ได้แจ้งนี้เพราะว่าเราปิด ประตูแล้ว โอเคเอาแนวไหน
ทำไมแจ้งไง
เอาแนวไหน
แนนจะขนลุกก็เนี่ย <laughs> อยู่ๆมันเล้าหรือแบบจู่โจมเลยอะเป็นไรแสดงว่าเป็นไร
มันเป็นไรเนี่ยมันเป็นไร
แปลว่าเป็นหลายวันแล้วมีอารมณ์
มันก็ขาดปะล่ะ ก็หลายวันแล้วไง
อะไรขาด
ของ
แปดเลยไง เฮ้ยเนี่ยห้องนี้เหรอ
โอ้ยแหละ
มันห้องนั่งเล่นนะ
ห้องนี้ยังไม่เคยเลย ตั้งแต่ทำบ้านมาเนี่ย
อยากลองไง ห้องจริง
ลองได้ไหมลองได้ไหม
ได้หมดแหละ ได้
เอาก็เริ่มเลยดิ
อ้าว อะไรอ่ะแปลกๆอ่ะ คืออะไรเริ่มเลยดีเริ่มเลยดี
โอ๊ยไม่ต้องแล้วงั้นอะไม่ต้องทำ
มันก็งงกันแนนแปลกๆอ่ะ
อะไรแล้ว มอลีลา
แนนแปลกๆปกติแนนไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
ทำไมปกติจะเป็นอะไร
อันนี้แนนแบบว่าเอาดิเอามาดิปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยอ่ะก็งงไง
ให้เนยทำไง
ฮะ
ให้เนยเริ่มก่อนไงให้เนยเริ่มก่อนปะ
ร้ายจริง
ให้เนยเริ่มก่อนไหมล่ะ เอาไหม
จะทำไง
ให้เนยเริ่มก่อน โอเค ไม่เขิน
ตลกอ่ะ
เวลาในเริ่มแล้วมันเขินไง ทำไม
ไม่ทำไมหรอก
ก็รีดขามา
รอยหายก่อนก็ได้มั้ง
ยืดขาแหมทำทรงร้อยหาย
มันจะเปื้อนไหมแล้ว
ก็มีผ้ารองนะ
เดี๋ยวถ้ามันเปื้อนปั๊บคราวนี้ซักยากเลยนะโซฟงโซฟายากเลยเนี่ย
ก็บอกว่ามีผ้ารอง
ผ้าแค่เนี้ยมันจะลองได้ไงจะลองได้เหรอแค่เนี้ย
ยืดขามาดิ ได้ ลองเฉพาะจุดไง
เฉพาะจุดเอ้าจริงเนี่ย
โอ้ยเนี่ย
ไปนอนซะนอนนอน รอเลย
ทำไมมอสจะไปทำอะไร
ก็ดิ
มอสจะไปทำอะไร
ไม่ได้ทำไรไปล้างก่อนไหมล่ะ ไม่ล้างด้วยอย่างนี้เลย
อืม
สุดว่ะนี่สายตาสายตาเอาเรื่องเอาเรื่อง
เออไม่แล้วนะงั้นลีลา
มาดิมาดิ แกแนนแบบว่าตกใจไงแกแนนมาจู่โจมขนาดนี้เลยอะ
อ่ะเนยไม่เคยเป็นแบบนี้หรอ
ไม่อันนี้มันแบบว่ามาดิมอสมาเดี๋ยวแนนทำให้อะไรเงี้ยมันแปลกๆไง
แล้วทำไม
ปกติแนนก็นั่นเลยสรุปเอาจริงไหมเนี่ย
อ่ะ พูดเล่นมั้ง
นี่อาจจะเตรียมไว้
ทำไมจะไปไหน
เดี๋ยวมา
ไปไหน
ห้องน้ำก่อน
ไปทำอะไร
ฮะ
ไปทำอะไร
ปวดฉี่
เดี๋ยวปูผ้ารอโอเคไหม
โอเคให้มันจริงเถอะ
ตรงนี้นะ
แหม อย่ามาปั่นประสาท
ตรงนี้นะ
แล้วแต่
นี่ตรงนี้พอดีอันแนวนี้ ทุกคนมอสไปเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้มันกลับมาเนี่ยจะบอกมันว่าอะไรดีแล้วก็เดี๋ยวดูว่ามอสมาแล้วเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยแนนรู้สึกว่าเลือดแนนแบบเยอะเกินไปอ่ะแนนว่ามันไม่ได้ละโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา เก็บของเถอะ
อ่ะมา
ไม่ได้แล้ว
อะไรอีกอะ
เลือดมันเยอะไงแนนรู้สึกว่าเลือดเยอะไปอ่ะเรื่องจริง
อะไร เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวเยอะอะไร
ก็แนนรู้สึกว่าเลือดมันเยอะไป เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้น่าจะหายพอดี
แล้วก็มาแบบเต็มที่เลยอะ
โอเคไหมล่ะพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
เฮ้ย
โอเคไหม
หายก่อนดีกว่างั้นก็
เออโอเคไหมล่ะ
แล้ววันนี้มาเป็นไร
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แน่เป็นไร
ก็ปกติปะ
อยู่ๆมาแล้วก็
พูดเหมือนไม่เคยอะไรกันเลยเนาะ
ก็แบบนี้มันเลือดไง
ไม่เป็นไรอ่ะ
แล้วตอนนี้ไม่ได้ ทำไม
ไม่เอาเลือดมันเยอะเลยรู้สึกว่าเลือดมันไหลเยอะไป
โอ้
ไปทำอะไรมาห้องน้ำ
ชีวิตอะไร
ไปทำอะไรที่ห้องน้ำมา
ไม่ฉี่มาสรุป ไม่
ก็บอกว่าเลือดมันเยอะ
มาไหนบอกว่าได้ผ่าได้
ไม่ได้แล้ว ก็มาลีลาไม่อะไรสักทีจนเลือดมันไหลเยอะแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปเล่นเกมดีกว่างั้นก็ แล้วก็นั่นจังเลยเนาะ
ไปแล้วนะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย